กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาพบกับบ่าวแสนมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านของน้องเตี้ยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวจิตก็ได้อ่าซื้อรถถีบเนาะมาให้น้องอันอ่าผู้นี้เพิ่นชื่อหยังเนาะผู้นี้เนาะ
ต้า
ชื่อต้าบ่อ่ะสบายดีเอ้ย
สบายดีหรือเปล่า
โอ้โดยโดยหนาวบ่นี่น่ะ
หนาว
หนาว ปอโตเสื้อแขนยาวพ่อพี่น้องเนาะใส่เสื้อแขนยาวตกน้ำอืมหนาวแฮงบ่นี่น่ะ <laughs> เพิ่นหนาวแฮงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งโอ้เป็นจังได๋มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินเลย
กินแล้วบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปทางไหน
บ่ได้ไปทางไหนครับ
โดย
อืม
กินไข่
กินข้าวหยังเกาะ
กินไข่
กินไข่
โดย
เออกินไข่เนาะ
โดย
เออไข่มาได้ใช้
ระบาดซื้อให้
แล้วว่าซื้อให้ไผซื้อให้น่ะ
อาทิตย์
บ่จิตบ่
โดย
เออโดยโดยเอ่อสวัสดีบ่จิต
โดยสวัสดีทุกคนพี่น้อง หนาวคือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้อากาศหนาวเนาะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอืมผู้น้องเตี้ยมันก็แฮงคักเนาะหนาวแฮงอีหลีเพิ่นว่าเออโดยโดยเป็นจังได๋ไล่ลำก๊อกอันว่านั่นบ่ออกแฮงบ่ลำก๊อกน่ะ
ออกแห้งขนาด
ออกแฮงขนาดด้วยบ่
ให้สูบแห้งออกแห้ง
โอ้สูบแฮงออกแฮงบ่
โดย
เฮ้ยไปเบิ่งปะหนุ่มเจ้าหนุ่มเป็นบ่
โบเป็น
บ่เป็น
โบเป็นบันได
อ๋อเนาะพ่อพี่น้องเนาะเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็บ่อยู่ซื่อพ่อพี่น้องเอ้ยไปเลยเนาะอันนี้เนาะขี่เป็นข้างแล้วบ่ครับบัดนี้
เป็นแล้ว
เป็นข้างแน่
เออ
อืม
เอาเร็วเอาลงก็ได้
โอ้ยเนาะ
ก็ได้
ถอยหลังก็ได้โอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเตียมันก็ขี่เป็นแล้วมันว่าเนาะอย่าเพิ่งทีฮะอย่าเพิ่งทีก็ยะอืมเป็นจังได๋อันได้ก๊อกน่ะดีใจบ่ได้ก๊อกน่ะ
โดย
ดีใจ
โดย
เออใช้ไปอยู่มาว่าอยู่หรอปะอยู่เป็นบ่
อืม
ให้เฮิงปะลงมาก่อนปะ
เออ
ให้ลงก่อนปะลงได้บ่
ได้ขี่ก็ได้
ลงมาได้ลงน่ะ
เออเอาแล้วนี่เขาลงแล้วนี่
ตามภาษาเล็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ยมากับบ่ได้อยู่ในเช้าเนาะดิ้นกับรถถีบเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อืมโอ้คือขึ้นชั้นเลยบ่จ้ะ <laughs> เออถีบไปเบิ่งวะถีบไปอยู่บนกล้องอยู่ห่ะอืม
เร็ว
แล้วมันก็บ่ค่อยอยากไปปานใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะมันบ่เป็นพื้นเรียบอะนะบรรยากาศหนาวแฮงมื้อนี้โอ้ <laughs> ตาลงคนลงอย่างซี่เลยเนาะ <laughs> อ่าสบายดีสบายดี โดยโดยเอาพักกันเฮ็ดอย่างนี้นี่ เออเฮ็ดเฮ็ดแนวสูบใหม่บ่ โอ้โดยโดย เพิ่นเฮ็ดเอ่อแนวสูบน้ำให้เพิ่น ใหม่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสบายดีเอ้ยสบายดี โดย <laughs> อากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะนั่งพิงไฟเพิ่นกะ
หนาวบ่ได้ออกมาทางใด
โอ้
อยู่เดี๋ยวแล้วก็ ดังไฟนอกไปเลย
โดยโดย อากาศหนาวแห้งมื้อนี้โอ้ฝนตก อ๋อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อันนี้เพิ่นก็ใบมะเพิ่นปลูกมะขามเนาะ
กุ้งกุมครับ
ให้ปลูกอันนี้ครับ
อะไรเฮานี่
เจ้าว่าปลูกอันนี้ใช่เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลูกมะขามปลูก
เดี๋ยวเบิ่งบ่าวใส่ไม้ก่อน
ปลูกมะขามปลูกมะฮง
กุมคามกุมคุ้ง
อ๋อปลูกมะขามก็มะฮุ่งบ่
เดิน
เออ
พวก
เจ้าว่าปลูกเองอันนี้นะ
พวกยังนี่เดิน
ให้ พ่อเจ้าปลูกคือว่าคือเจ้าเองปลูกอ่ะ ฮะ
อีแม่กับเฮา
โอ้ใช้ให้ต้นต้นตัวเจ้าปลูกน่ะอยู่ไส
นี่
ให้จื้อได้อยู่บ่
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่ เดินนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้
ใส่ อันนี้ว่าจะปลูกน่ะตัวนี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้ตัวนี้
จะปลูกหมดเลยบ่นี่น่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ นี่
<laughs>
นี่ ตัวนี้
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้
มันปลูกหมดเลยเนาะอันนี้
นี่
เออสบายดีเด้อบ่สบายดี
นี่ นี่ นี่
สบายดี
โอ้ขุดเฮ็ดขุดใส่ลักบ่นี่น่ะพ่อเอ้ย
นี่ฮะนี่นี่
โดยใช้ละวันทองยัดกันขึ้นเลย
อื
เนาะ
ม
เป็นไงนั่ง
โดย
สูบได้
นะ
มันผืดบ่หรือว่าไดนี่ มันผืดติบ่
เพื่อเพื่อนี่นั่น
ว้าโธ่
นัก
จะบ่ไหว
นัก
เนาะคือฝืดแฮงแท้นี่พ่อ
แม่ราชวานน่ะ
โธ่โอ้ พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ดึงขึ้นบ่ได้เลยอันนี้เนาะ น้องเตี้ยพี่ก่อนน้องเตี้ย เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้น้องเตี้ยเพิ่นอ่าสูบน้ำให้เบิ่งเนาะว่าสิสูบได้บ่พ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นหน้าคน
อืม
แห้งๆแล้ว
ได้บ่ได้บ่
แห้ง
ว้าโธ่ ไปได้ผืดบ่ได้ไว้ได้นี่น่ะ
พูดขนาด
ผืดขนาดเลย
เนอะ
ว้าโธ่เป็นจะได้คือว่าผืดแท้นี่ฮะ
พูดอีกดึงอีก
อืมเป็นหน้าเหี่ยวพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหน้าทุบหน้าเหี่ยว โอ้ จักเม็ดอันนี้พอเป็นทางลงให้จักเม็ดอันนี้น่ะ
สามสิบสี่เมตร
สามสิบสี่เมตร
พวกทอพวก
ใช้ท่อใช้ เออ
เพราะทอที่ใช่ไหม
ก็เฮามาตอนนั้นก็บ่ทันได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เฮามาเพิ่นก็ได้ใช้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เนาะ มาเถอะ อืม
ใช่แล้วนี่นะ
นะอืมอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ด อ่า อ่ะสบายดีเด้อ <laughs> เด้อ สบายดี
แล้วบ่
เออ
เออเล็กปกติบางนึง
อันนั้นนี่อ่ะแรกจักมื้อแล้วอันนี้น่ะ
ได้สามมื้อ
สามมื้อบ่ สี่มื้อนี้แล้วก็ก็ได้มาเฮ็ดอันนี้ใหม่เนาะบัดนี้เนาะ
มันจะแข่งมาได้บ่นั่นมันฝืด
โอ้ยฝืดแล้วเฮาสิเฮ็ดแบบแบบแนวสูบใหม่เนาะบัดนี้เนาะ
เออ เอ๊ะ คอยเงิน
โอ้
นี่อิน เอาเสียงวัดทางเห็ดยุกตัดอันนี้หมดนะ
เขาสิถอดออกมาเลยบ่หรือว่าได้นี่น่ะ
นั่นไหม
อ๋อมันบ่ฮักบ่นี่
จะฟ้ามาคอยไหม บอกเดี๋ยวมัน
โอ้โอ้
จับ พระเจ้า จับจับ จับหน่อย ที่จะด่วนได้ดิกอันเตี้ยจะมันดีดหน้า
เออ เออเนาะ
เนี่ยติดต้นรถติดไป
<laughs> รอแล้วรอแล้วเขาสิเขาสิ
ดัง
ป้าน้ำพุ
หายากได้คนแบบนี้
เออเพิ่นเอาขึ้นคือง่ายแท้เนาะแบบว่าอย่ามันฮักเลยนี่เนาะ
ในประเทศ
เอ้า เออแปลกแท้เนาะอันนี้
มึงรู้ความน้ำลึกจะเป็นจอนบ่สามสิบปลาย
โอ
เจ้าเลิกที่ดี้หรอท่านได้น้ำ
พ่อแม่พี่น้องต้องต้องต้องไป
อึดรอนาน้ำอึด
เออขึ้นเป็นได้ดีเนาะนี่เนาะปกติเฮาสิหาแนวมาหาไม้หาหยังมาสอดใส่นำกัน <laughs> มาคล้องไว้นำกันอย่าว่ามันหักเนาะอันนี้มันดึงพรวดขึ้นไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไร
อืม
อะไรนะ
นี่เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็เอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เออเพิ่นสิปรับปรุงใหม่พ่อพี่น้องมันฝืดเนาะเพิ่นว่า เออฟอยล์ฟอยล์มันเป็นแบบนี้เนาะฟอยล์มันเนาะ บางเทื่อก็อาจจะเป็นฟอยล์มันเนาะ เออ
อะไรนะ
นี่เนาะ
ตามพอดีแล้ว แล้วก็ไปตัดติ่มจะตัดว่ากิน ตามแล้วจะก็เอานี่ผม พอไม่สูงแต่ยังดีได้จากต้องการความแข็งความแน่นเออลงโอเค
ช่วงเยอะ
พอพอพอโอเคโอเคได้แบบนี้
ได้บ่นี่
ได้เลยสัก
แต่คือนี่ดิ
ได้เลย เอาทมละทม แต่ตัวนี้สีออกแน่นึงเด้อนี่นี่นี่
เออว่าสิไป
ตัวนี้สีออกแน่นึง
เห็นโยมแบบนี้มันสิง่ายกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
นี่
ย่างมัน
แต่มีอันนี้เบี้ยพริกบ่นี่
เลยจะตัดออกแล้วนึง
นี่นะเด็ก
เบี้ยพริกบ่หอมก็มีพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เนาะ อืมเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เดิน นิ่งเลย มันขาเอาแล้วเพิ่นมุนไม้เพิ่นมาให้
เฮ็ดขาปุ๊บ
เพิ่นบุญครับน้ำชูก็เอาไปเนาะ
เห็น
ไม่ได้ก็ได้
เห็น
ไปหาหมองนอกไป
ปุ๊บอะไร
ออกนอกไป
เรามีป่าสงสารมีตอนใด
เออขาสกุล
อืม
เห็นเฮ็ดขาปุ๊บ
ระวังเด้อระวังตกเด้อ
นี่ธรรมดาแล้วเบิดโลกได้ครับผู้เฒ่าไม่ธรรมดา
<laughs>
ทำไมในประเทศลาวคนเดียวนะ
ไม่รู้
โอ้เอาให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเอ้ยเฮ็ดหยังบัดนี้
เด็ก
ฮะ
เจาะนะ เจาะใหม่ไป
เออ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs>
ได้พวกเทพมาขี่รถ
เด้อ ทับตีนจะได้เด้อ
แรงขนาดดูดู
ฮะ
แรงขนาด
แรงขนาดบ่ ปอใช่มั้งฮะ <laughs> แล่นเลยพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นกะ โอ้โหเออทางเตี้ยเพิ่นกะบ่ได้อยู่ซื่อ วันนี้สร้างเพิ่นกะมาเบิ่ง อ่า น้ำก๊อกให้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาน้องผู้นี้ก็ตกอ่าตกน้ำเมื่อกี้นี่เนาะ
ทุกน้อง
โอ้ทบจนแหล่โอ้หนาวแห้งบ่
เมื่อแล้ว
ฮะ หนาวแห้งบ่ โอ้ระวังเลยเจ้าน่ะมาตอนนั้นมันตกเฮือนมาตอนนี้มันตกน้ำบัดนี้
ถมทิมเลย
<laughs>
ถมอะไรดอก
เออถมถมไว้ได้บ่เนี่ยยันเสียฝนตกมาเนาะ
ยังทั้งนั้นโอ
เอ้อ
ย
สวัสดีวะตะ
สบายดี
โอ้ยเป็นจังไดหนาวบ่วะตะ
หนาวพี่น้องเลย หนาว <laughs> จบแหล่จบอิดเบิดเลยเนาะ
<laughs> เออหนาวแห้งเนาะวะตะเนาะ
หนาวหนาวมื้อนี้ สุดๆเลย
โอ้เพิ่นเฮ็ดไม้เฮ็ดไม้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่วะตะเพิ่นเอาท่อขึ้นบ่ได้ย้านหักเลยวะตะเอ้ย ดึงพรวดขึ้นไปเลยเด้
เออสอบมันยังใหม่เด้
เออ
บ่ดอก
ของไทยเด้
หนาวไปหน่อยเนาะสิงไผ
โอ้ได้ให้มาขามมุกเนาะคือสิดีนะ
<laughs> มีบ่วะตะ
บ่มีแล้วแต่ว่าถ้าได้ให้มาขามมุกนี่คักเลยแหละเนี่ย
บ่มี <laughs>
<laughs>
ก็บรรยากาศอยู่บ้านเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้อันนี้ก็สิเป็นคุมที่ว่าอันน้องผู้นั้นตกเมื่อกี้นี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ คุมนี้เพิ่นขุดอันเอาดินมาถมใส่ตารางเฮือนเพิ่นมื้อนั้นน่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิอัน อ่าไล่อันถมเลยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดยเฮ็ดหยังนี่ ฮะ เฮ็ดหยังนี่ โอ้อยากซอยเพิ่น อยากซอยเพิ่นก็พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยก็จังซี่แหละเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดหยังก็อยากซอยไปเบิด มันสิถูมือจะได้ฮะอย่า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  โอ้ มันสิถูมือจะได้ฮะ เออโอเคเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวว่าสิไปเฮือนอันน้องอันลอล่ากันเลยบัดนี้เด้อ
เลย
เจ้าเป็นหมู่กันบ่กับเพิ่นน่ะ
เลย
เป็นหมู่กัน
เลย
เออโดยโดยเนาะ อ่ะสบายดีอยู่ฮะสบายดีอยู่
นี่แม่
สบายดีลูกสบายดีลูกสบายดีลูก
สวัสดีเด้อเตี้ย
ไม่ลูก
สบายด
นี่
ี
โดยโดย นี่เนาะพี่น้องอันรถถีบที่ว่าซื้อมามื้อนี้เนาะ งามบ่พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกันด้วยกัน
เปลี่ยนกันเด้อเพิ่นว่าน้องเตี้ย <laughs> อ๋อโดยอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดใหม่บ่นี่พ่อ อืมโดย เพิ่นสิต่อขึ้นอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิต่ออันว่าเพิ่นครัวขึ้นอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โดยโดย
แฟนอันนี้มันมันที่ควรมันมันน้อยเพราะ เฮ็ดเกยเลยเกยบ่อนชุมชุมแขกคนได้นะ อันนี้บ่เป็นควรเฮ็ดเกยเลยก่อนเนี่ยนะ
อ๋อ
เฮ็ดเชียบ่เนี่ยนะ
โอ
บ่แขกค้นมาเล่น อันนี้เฮือนครัวบัดนี้
สิสิตั้งเฮือนครัวกันอีกเนาะเนาะ โดยโดย
ครัวเอง
ไม่ยังไม่เสานี่พ่อไม่จิกบ่นี่
ไม่คิด
อืมโดยโดย เนาะมีขี้ซีอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ส่วนหลายมันจะมีขี้ซีนี่แหละแต่ว่าอ่าหลายท่านที่ถามมาเป็นขี้ซีนี่เนาะสิเป็นตัวนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เออโดยโดย เพิ่นก็อ่าอยากสร้างอยากซาอยู่เพิ่นก็พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเกาะพุ่นเกาะพี่ออกเพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิพาพ่อพี่น้องไปกันอ่าเรือนของน้องดอนด้าก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเรือนเพิ่นก็อยู่ใกล้กันนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยมีทางผู้ใหญ่ทางบ่จิตเพิ่นเนาะได้ฝากเงินมาอ่าช่วยเหลือครับครอบครัวนี้พร้อมพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวที่อันเพิ่นเป็นปากแหว่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมสบายดีสบายดี
เจ้าสบายดี
<laughs> โอ้เฮาก็เฮ็ดหยังเด้นี่เด้
กันพิงไพ่ลูกเอ้ย
ผิงไฟบ่
หนาว
โอ้อากาศหนาวพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
พากันผิงไฟนี่
นั่งนั่งลูกหลานนั่ง
<laughs> บ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่มื้อนี้
อ่า
ไป
ไปไปไปหาหยังเนาะ
หาคนอื่น
หาคนเดิม
คนอื่นคนอื่นอยู่ไสนี่
เที่ยวนี่แหละเที่ยวดอนนี่แหละ
อ๋อได้บ่
ได้สองสามตัว
ไปสองสามตัวนี่โอ้มันมีบ่
มันเห็นบ่ออก
บ่เห็น
อืมโดยโดย <laughs> โอ้อยู่ครบกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะ
บอ
บ่ได้ไปครับ
ลม
ลมหนาวบ่
เลย
<laughs> ลมหนาวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปเป็นจั่งใดอันสังกะสีใช้ได้แล้วบ่
ยังแล้ว
ยังบ่ทันใช้บ่
แต่จะพาไม่ อันนั้นพากระจาดแหละ
อ๋อ
ใส่สีเพน
โดยแต่ว่ากระต่ายใช้เนาะ
อย่าง
ได้ไฟฟ้าใช้แล้ว
ซื้อมาไฟฟ้าก็ใช้แล้ว
อืม
ใส่แล้ว
ไฟฟ้าได้ไฟฟ้าอีกบ่
โดย
โอ้มีไฟฟ้าอีกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อากาศหนาวฝนตกแรงบ่ทางนี้
แห้ง
แรงเนาะ
โดยโตตอนเสาร์มัน
ตกตอนเช้าบ่
ก็จะแจ้ง
อ๋อโดยโดยก็คือมีทางผู้ใหญ่ทางบ่จิตเพิ่นเนาะว่าสิอ่าช่วยอยู่
โดย
อ่าเรื่องการแต่งศพนี่แหละก็สิได้ลงไปสวรรค์พู้นแหล้วเนาะ
โดยแล้วหงมาแขวงแล้วสวรรค์
อ๋อ
บอกแข่งออกมา
เคยไปบ่เคยไปบ่
บอกเพิ่นดูเคยไปบ่เคยบ่
<laughs> บ่เคยไป
เคยบ่
บ่เคย
เคย
เคยเฉย
เคย
เคยเคยบ่เจ้าสิแป้งบ่ศพเจ้าหาเพิ่นสิซอยหะแป้งบ่
แปลงอะ
แป้ง
เออแปลงเนาะ
เจ้าอยากงามบ่ฮะเอ เบิ่งเบิ่งมันควรไผค่ะ
อันผู้นั้นได้ฉาเป็นไผฉาน่ะ
อันนั้นค่ะคุณนะหันผู้ชายหันผู้ทางน้ำมาเด้
ทางน้ำอ๋อว่าผู้นี้ได้จ้ะ
คนนี้หัน
ลูกสาวว่าผู้นี้กะ
ลูกสาวคอย
สาว
อืมลูกสาวใหญ่ว่าผู้ใหญ่ว่านี่น่ะ
ผู้ใหญ่แล้วอันนี้ผู้นี้แหละเป็นรับจ้างดำนา
อ๋อ
หากะมาแต่บ้านน้ำเอื้อย
โอ้กำลังมาบ่
อย่าให้ลูกหลานอย่าเฮ็ดมันพุ่งใส่เพิ่นลูก
อืมให้เพิ่นนี้เข้าไปครัวแล้ววะ
คนมัน
มันมีบ่
ยัง <laughs>
เอ้ยมีผู้สาวอยู่เนาะ
แม่นเลย
<laughs> โอ้คือว่านั่งอยู่พี่เนาะ
มานะแม่นะ
มานั่งไว้ลูก
<laughs>
มานั่งพี่ไป
มาพี่
เออ
อยากหายกล่องเลย
ลูกอ้ายไปเลยบ่นี่บ่นี่ได้นี่
แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่
แม่นเบิดนี่แล้ว
ป้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยามันเปื้อนน่ะถึกนะบาดลูก
<laughs> บ่ได้กี่เนาะอันนี้
อืม ขี้ดื้ออะไรอ่ะ
สิบคนบ่ได้ว่าได สิบคนบ่ได้ว่า
อืมเจ้าผู้เก่าสิบคน
เออ
รวมหมดผู้ใหญ่ผู้น้อยนี่ผู้ใหญ่นี่ก็สี่เด้เด่นห้าเนาะ
พี่เฉย
หก
อืม
เด็กน้อยนี่หกคนตายผู้หนึ่ง
จูแก
ยังห้า
อืม
ผู้ใหญ่นี่สี่คน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สี่คน
แม่นแหละ
โอ้ดื้อขนาดเนาะ <laughs>
อย่าดื้อนะ
อย่าดื้อแม่ลูกหลานอย่าดื้อได้
เพิ่นกัดกัน หนาวหัดจะชบแหล่บ่ได้อยู่ของเก่า
เนาะ อากาศหนาว ไปลิ้นเลยเนาะเพิ่นก็เนาะ
แม่นแหละริมน้ำห้ากะยานี่
ดินน้ำอีก
กับเบาเตี้ยเบาต้า
โอ้
แม่มยังหยอดปาก
มันก็ออกในซบแหวงหั่นแหละ
<laughs> เออ
ควรมาอยู่พังนี้ไว้ไว้ไว้
<laughs> เอออ่าลูกสาวเพิ่นผู้นั้นก็บ่มาได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อายบ่หรือว่าจั่งใดอายกล้องบ่
ไอ้กล้อง
<laughs> อายหยังเนาะมาอยู่สามสี่สามเที่ยงเบิ่งนี่ไว้
มาพี่นาง
ชื่อหยังผู้นั้นน่ะ ชื่อเจ๊กบ่
เจ๊กเอ้ย
เออจักปีแล้วน่ะ
สิบห้าปี
คนขี้อายเลยลูก
สิบห้าปีบ่
แม่นแหละ
เออ
ห้ากับสิบห้าปี
<laughs> ห้าปีเนาะ
เห็นได้ผู้บ่าวทางน้ำฮะ
ฮะ
มาหลิน
อ๋อผู้ว่าเพิ่นบ่นี่น่ะ
อาโก
โอ้
ก็ว่าเคยนะแม่ได้หันพอได้ใส่น้ำค่ะพอได้โยก
อ๋อ <laughs>
ก็หยอกเพิ่นซื่อๆดอก้
โอ เนาะพี่น้องเนาะนี่
เบิ่งดูหาส่งมันก็เหียเลยฮะ
คนบ้านเดียวกันบ่นี่น่ะเป็นคนบ้านเดียวกันบ่
บ่เพิ่นอยู่เมืองชนผู้ทางน้ำโดย
บ่ได้ อ๋ออยู่เมืองชนติ เออโดยโดย
มาแต่ทางน้ำให้เขาเบาตี้อ่านเด้
ก็อย่างนี้เนาะพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาก็ <laughs> หนาว บางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนเนาะ พายุเข้าช่วงนี้ก็สิหนาวแหน่จักหน่อย จักหน่อยก็สิร้อนอีกแหละเดือนห้าเราก็ยังรออยู่เนาะ <laughs> เดือนห้ามานี่ก็โอ้ ร้อนเป็นร้อนเลยแหละ <laughs> นี่เฮ็ดหยังนี่น่ะฮะ
สองเบิ่งเอื้อยอะไรหยอกกัน
<laughs>
เออ
เอ่อมื้อนี้มื้อนี้วันหยังก่อนมื้อนี้วะ
จัน
วันจันทร์อ๋อวันจันทร์บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่หนาวไม่ได้ไป
ไปอยู่ครับ หนาวบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
โรงเรียนก็บ่มีผาเนาะอาจารย์ก็บ่ให้ไปพักซะก่อน
อืม ฮะ พักซะก่อนบ่
โรงเรียนหั้นบ่มีผา
โรงเรียนบ่มีผ้า
ไปพอดีหนาวเส้นทดๆๆๆนั่นแหละ
โอ
ฝน้บัดพรอยๆแหน่มื้อเช้านี่
โรงเรียนบ่มีผ้าบ่
แม่นแหละอาจารย์ว่าหยุดซะก่อนแล้วล่ะเอ้ยมาฮอดนี่บอกหมู่เด้อ
เออ <laughs>
ให้หยุดว่ะ
โดยโดย
หยุด
โอเคจ้ะเนาะรายการว่าแชนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อไปเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเจ้าสบายด
เด้ออ่าสบายดีเด้อสบายดี
ี
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวแสนเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะก็บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวแรงอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิได้เดินทางกลับแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็สิกล่าวคำว่าสบายดี